มีประโยคนึงนะคะที่ Albert Einstein เนี่ยเคยกล่าวเอาไว้ คุณไม่สามารถแก้ปัญหาที่คุณมีด้วยความรู้เดิมที่คุณมีเท่ากับตอนที่คุณสร้างปัญหานั้นขึ้นมา คุณไม่สามารถแก้ปัญหาที่คุณมีอยู่ด้วยความรู้เดิมที่คุณมีเท่ากับตอนที่คุณสร้างปัญหานั้นขึ้นมา หมายความว่ายังไงคะ หมายความว่าถ้าคุณมีความรู้ ถ้าคุณมีวิธีที่จะแก้ปัญหานั้น ปัญหานั้นก็จะไม่เกิดขึ้นมา และถ้ามีปัญหาอะไรใหม่ๆขึ้นมาเนี่ย มันแสดงว่าคุณเนี่ยไม่มีความรู้ในการทำสิ่งนั้น เพราะฉะนั้นถ้าคุณต้องการแก้ปัญหาอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นมาใหม่กับคุณเนี่ย คุณจำเป็นต้องมีความรู้เพิ่มขึ้น คุณจำเป็นต้องมีทักษะใหม่ๆเพิ่มขึ้น อย่าดันทุรังแก้ปัญหาโดยมีความรู้เท่าเดิม โดยมีทักษะแบบเดิมๆ เพราะมันจะไม่มีทางสำเร็จนะคะ คุณต้องเรียนรู้และฝึกฝนทักษะใหม่ๆ เรียนรู้ทักษะที่คุณยังไม่รู้อยู่เสมอ